วันนี้นะครับผมจะมาสอนควงมีดบาลิซองในท่า inverse Murnax นะครับหรือว่า Murnax แล้วแต่คนเรียกเลยนะครับโอเคสำหรับท่านี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ ladder นะครับแต่ว่าจะมีการสลับฝั่งกันเล็กน้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ โอเคสำหรับ inverse Murnax นะครับก็จริงๆมันคล้ายๆกับ ladder เนาะแต่ว่า มันจะมีการโยนขึ้นมานิดหนึ่งอ่าปกติ ladder เนี่ยเราจะปล่อย มีดออกด้านนอกเวลาเราเหวี่ยงเนี่ยครับ ตัวสันมีดเนี่ยมันจะเหวี่ยงไปด้านนอกเนาะในลักษณะ ladder แต่ว่าตัวนี้นะครับเราจะปล่อยมีดด้านใน อ่าถ้าเราทำได้ถูกต้องเนี่ยเวลาเราหนีบนะครับใบมีดจะอยู่ด้านใน นะครับใบมีดอยู่ด้านในต่างกันกับ ladder นะครับ ladder ใบมีดจะอยู่ด้านนอกนะครับอ่าด้านจะอยู่ด้ามอย่างนี้ ใบมีดอยู่นี่เราเหวี่ยงด้ามจะวิ่งขึ้น นะครับอันนี้คือ ladder แต่ inverse Murnax นะครับอันนี้ใบมีดจะอยู่ด้านใน ดังนั้น เวลาเริ่มต้นจับนะครับให้จับที่ด้าม safe handle อ่า จับ safe handle ไว้ด้านในมือนะครับอ่าเวลาทำนะครับ จับที่ safe handle นะครับ ปล่อย นิ้วก้อยนิ้วนางหนีบนะครับเหวี่ยงขึ้นปุ๊บเปลี่ยนเป็นนิ้วนางนิ้วกลางหนีบ นะครับโอเค จับ safe handle นะครับ ปล่อยนิ้วก้อยนิ้วนางหนีบ นิ้วนางนิ้วกลางหนีบ เสร็จแล้วจังหวะนี้ครับเราจะเหวี่ยงอีกหนึ่งรอบโดยการใช้นิ้วชี้กด แล้วปล่อยโยนครับ ปุ๊บ อ่า มันก็จะหมุนมาในลักษณะเปิดแบบนี้ จับ safe handle นะครับเอา safe handle ไว้ด้านใน ปล่อย นิ้วก้อยนิ้วนางหนีบ นิ้วนางนิ้วกลางหนีบแล้วก็เอานิ้วชี้นะครับเหวี่ยงปุ๊บเปิด อ่า step สั้นๆครับไม่ยากปุ๊บ เหวี่ยง นะครับโอเค อีกรอบนะครับย้ำนะครับว่าแนะนำให้จับ safe handle จริงๆเนี่ย จับใบก็ได้นะครับ อ่าจับใบก็ได้ปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็โยนเนาะแต่ว่า กันสมมุติว่าใครที่ ทำแล้ว โยนไม่ทันหรือเปลี่ยนนิ้วไม่ทัน ใบมีดมันมาหนีบเนี่ยครับก็จะเกิดอันตรายได้เนาะดังนั้นแนะนำว่า เริ่มต้นจากการจับ safe ก่อนดีกว่านะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเนาะ จับ safe ปล่อย นิ้วก้อยนิ้วนางหนีบปุ๊บนิ้วนางนิ้วกลางหนีบเหวี่ยงหนึ่งที่เอานิ้วชี้กด นะครับแล้วก็เป็นการโยนปุ๊บ อ่ะ กลับมาในลักษณะเปิด โอเคเดี๋ยวทำเร็วๆให้ดูครับ อ่ะประมาณนี้นะครับครับก็เรียกว่าเป็นท่าที่ไม่ได้ยากมากนะครับสามารถใช้เวลาฝึกได้ไม่นานนะครับยังไงก็ลองไปฝึกฝนกันดูแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ